อันนี้คือลุควันนี้ค่ะทุกคน แบบผีเสื้อตัวนอนกับกระโปรง นี่ค่ะ แต่ก็จะมีตรงเนี้ยเป็นสร้อยคอนะคะเดี๋ยวนี้ โอเคมีตรงนี้เป็นสร้อยคอหอยแทนนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เพราะว่าเราเข้าไปใส่ตอนถ่ายรูปทีเดียวเพราะว่า มันเป็นสร้อยพระอะน้องยังค่อยถอดที่จะถ่ายรูปดีกว่า ทุกคนค่ะ เพื่อนที่ฉันบอกว่า วันนี้กูแต่งตัวเซ็กซี่ฉันก็เลยบอกเพื่อนว่าอุ้ยทำไมไม่นัดกัน เพราะวันนี้ฉันแต่งตัวเรียบร้อยสุดๆ เรียบร้อยปะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราได้ลงมาข้างล่างแล้ว เราได้เจอผู้คนกับชุดแบบนี้ น่ารักมากชุดอะ รวม แล้วก็ไปเรียนชุดนี้ ห้องแอร์ หนาวฉ่ำ งง ชุดออกจะน่ารักกุ๊กกิ๊กอะเนาะ เราดูเพื่อนเลยค่ะว่าเพื่อนจะรู้สึกไง ฉันบอกว่าชุดเรียบร้อยอะ เห็นไหมคะนางบอกแต่งตัวเซ็กซี่ นะคะ ก็เซ็กซี่จริงกระโปรงชมพู น่าชม อ๋ออยู่ไกลเนาะ นั่นค่ะแอบส่องอยู่จบหมุนนะแต่กล้องเห็นเปล่าไม่รู้นะแต่มันหมุนในชีวิตจริง นายบอกว่าแต่งตัวเรียบร้อย เรียบร้อยเหรอคะ นายบอกแต่งตัวเรียบร้อยคะ
โอ้โหตา
โหฉันอุตส่าห์แต่งตัวเรียบๆมาหาคุณเลยนะคะเนี่ย
ถูกเรียบร้อยตายค่ะ
ถูก เรียบร้อยว่า
เรียบร้อยกี่โมงคะ ก็แต่งตัวเรียบร้อยนะคะ
ก็เรียบร้อยนะคะ ฉันผิดธีมตรงไหน
ถูก
พอมึงบอกว่ามึงแต่งตัวไปอ่ะโอ้แต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่ กูก็เลย
เปลี่ยน
ไม่กูใส่อยู่แล้ว
อ๋อ
ใส่อยู่แล้วตอนเสร็จหมดแล้วตอนที่โทรไปหามึงอ่ะคือกูเสร็จหมดแล้ว กูลืมอย่างเดียว
ลืม
ฉีดตา เสียงข้างในเลยไม่ได้
อุ้ย
สิ่งกูทรงพลัง
ทันไหมครับ
ทันค่ะส่วนที่ฉันทรงพลังมากค่ะ
พี่ดอก
ไปมันไป หมวกคุณเนาะ
ก็จะเอาคืนมึงอะ
แล้วลูกกูวันนี้เหมาะกับหมวกสุดๆเนาะ
ถูก
เอ้ยหน้าตาคุ้นๆนะคะ โดนเพื่อนทิ้งเหรอคะ อยู่คนเดียวเลยนะสงสารเนาะ
น่าเศร้าจังเลยนะคะ อยู่คนเดียวอะค่ะ
เรานั่งตรงนี้ค่ะ
เอาเหรอ
เรานั่งตรงนี้ค่ะ
เอาเหรอ
ถูกค่ะ พี่ครับผมเป็นอะไรคะเนี่ย
รีบค่ะ
พี่อาบน้ำเพิ่งอาบน้ำมาหรือเปล่าครับผมแห้ง
ถูก
ไม่แห้ง ผมเปียกฉ่ำเลยค่ะคุณน้า
บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่
ทุกคนเรามากินนี้กันดีกว่าไม่นวลกันค่ะวันนี้นะคะกินข้าวหน้า เป็ดนะคะ45 บาท น่าหยีมาก มากินกันดีกว่า ถูก
ในแชทไลน์
ที่มันบอกว่าเดี๋ยวแอดไปอ่ะ
เออ
ก็บอกแล้วว่าชูด
เอ้า อะไร แอปเดล
แอป ตอนแรกเปิดได้
โอ้ยมึงมันได้เลยเดินได้เลยเดินได้เลย ฉันสามารถถ่ายตอนดูโอเวอร์ได้ด้วยละ ผ่านทางอื่นผ่านทางอื่นมาก
โอเค
พร้อมไหม
พร้อม หนึ่งสองสาม
Let's go. That's my girl. That's my girl. That's my girl. What you making for? That's my.
ไม่ออกไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่แห่งนี้ <laughs> มีกระเทยไหม
ก็อาจจะมีนะเพราะว่าคนในรูปก็อาจจะเป็นเกย์
พวกเรานะคะเป็นนักธุรกิจค่ะ นักธุรกิจกันช่ำๆเลยค่ะทุกคน
เสียเงินปะ
เสียบอีไพ่เหมือนกันสามอัน
เสียแค่ไพ่ใช่ไหม
ใช่
ไพ่นั้นอ่ะ ไพ่เหลือง
ไพ่เนี้ย
ฉ่ำเลยค่ะคุณน้อง นี่ค่ะทุกคนแสงไม่สวย ชุดพร้อม แต่แสงไม่พร้อม แต่พวกเรายังสวยอยู่
ถูกค่ะ
แต่คุยกับแม่อยู่
ถูกค่ะ
นี่
ไปถ่ายรูป
นะคะ อะไรกันคะน่ะ โอ้โห แรงมากนะคะทุกคนเมื่อกี้เขาชูนิ้วกลางใส่พวกเราค่ะ
เราจะไปทันเหรอ
แต่เราสวย รูปสวยกลับไปทันอะไร รอโยลิฟอีก
รูปสวย
จบ
เราเดินไปถึงนะมันให้มันพวกมันไปรอเราอีก
ก็ถูก ยังไงมันก็ต้องรอเราอยู่แล้ว
กูโทรบอกโอลิฟเลยแล้วกัน
เอาโยลิฟยังไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ว่ารู้ยัง
อ่ะนะคะเนื่องจากรอนะคะ รอถ่ายรูปกันก็ รอรถด้วยนะคะน่ารัก ได้เลย มา
หนึ่งสองสาม เลอะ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 
จบค่ะอุ้ยตรงนี้แสงสวยจัง
เออ
กินได้ทั้งรูปนะคะทุกคน
ถูกค่ะ
อุ้ยตอนนี้ไม่สวยแล้วค่ะ แต่อยู่ท่ามกลางดอกไม้ต้นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
เออมะลิ
ฮะ
เอ้ยเออ
<laughs> ชบาปะ
ไม่
หรือมัน
เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นที่มันมีแก๊สข้างในสีเหลืองทุกคนดอกสีขาวอะ
กาสลอง
สองปีบ สรุปคอมเมนต์ตอบต้นไม้ค่ะ
ถูก My girl yeah that's my girl as the my girl yeah put you making bro that's my girl เอ๊ะเอ๊ะ กูรู้แล้วกูจะได้ไหน That's my girl มีคนปริศนาหนึ่งคนนะคะนี่ มากินยำค่ะชมหน้าคนกินยำ อีกคนหนึ่งไม่เห็นค่ะไม่ต้องก้มค่ะเพราะไม่เห็นในกล้องไม่เห็นค่ะ โอเคค่ะชมยากกินยำอยู่แล้วกินยำทุกวันมีจริงมาค่ะทุกคนเรามาจบวีคนี้ไม่ใช่วีคนี้มาจบคลิปนี้กันด้วย ตอนขึ้นนี้กันดีกว่าค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นไงบ้างค่ะอาจจะแบบ ไม่ได้ถ่ายเยอะขนาดนั้นเพราะว่าบางเรื่องก็ สัมผัสเห็นแล้วไม่มีอะไรเลยกำลังนึกอยู่ ไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคน ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะนอกจากกินยำเล็กๆ แล้วก็ เมากันไปเรื่อยนะคะทุกคนค่ะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า See you later.
โย่ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มั่ว